ครับวันนี้ก็จะมารีวิวการสั่งสินค้าจาก Advice นะฮะตอนนี้เป็นช่วงที่เขาจัดโปรพิเศษนะครับเป็นช่วงที่ตรงกับงาน Commart นะฮะก็เลยเขามีเป็นจริงๆก็เป็นการซื้อหน้าเว็บนะฮะแต่ว่าเขาเรียกว่างาน IT Expo นะครับอันนี้นะฮะถ้าเราคลิกเข้าไปนะครับอันนี้เขาลงจากใน Facebook นะฮะนี่นะครับ IT Expo นะฮะ Commart Crazy Deal นะครับเขาก็คือเป็นการจัดขายของนะฮะที่ราคาเหมือนกับในงาน Commart นะครับก็พอดีผมไปซื้อชุด เป็นคอมชุดใหม่มาแล้วนะฮะซื้อมาประกอบเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยนะฮะมันจะมีของพวกที่ลดราคาคือถูกกว่าหน้าร้านปกตินะฮะ แต่ว่าเมื่อกี้ผมตอนที่อยู่ในงานผมไม่ได้ซื้อ Windows มานะครับ ก็คิดไปคิดมาก็ซื้อ Windows แท้ไปเลยดีกว่านะฮะอันนี้ก็ทำการสั่งซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็น Windows แท้นะฮะอันนี้เขาลดจาก 4,900 นะครับปกติราคาก็ประมาณ 4,950 นะฮะก็ เหลือ 4,090 บาทนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นไอ้ที่แผ่นรองข้อมือนะครับที่ใช้กับคีย์บอร์ดนะฮะแล้วก็ตอนเลือกจัดส่งนะครับเมื่อกี้เขามีจัดส่งแบบวันรุ่งขึ้นนะฮะ ได้รับของบ่าย 2ถึง2ทุ่มนะครับก็เดี๋ยวลองดูกันนะฮะตอนนี้ก็สั่งไปแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มนะครับก่อนที่เขาจะหมดงานนะฮะงานตัวนี้นะครับก็ผมก็สั่งไปแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวรอดูกันว่าพรุ่งนี้จะมา บ่าย 2ถึงไม่เกิน2ทุ่มจริงๆหรือเปล่านะครับประมาณนี้นะฮะสำหรับการส่งของจาก Advice นะฮะสั่งจากหน้าเว็บนะครับก็สามารถจ่ายได้ทั้งบัตรเครดิตนะฮะเงินสดสแกน QR code นะครับอะไรประมาณนี้นะฮะผมแล้วก็สามารถผ่อนได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า เดี๋ยวให้ดูเป็นอย่างราคา CPU แล้วกันนะฮะว่าจะดูว่าจะถูกกว่าปกติสักแค่ไหนนะครับถ้าเป็นเทียบกันเป็นที่ผมจำราคาได้ก็จะเป็นตัวที่ผมซื้อมาจะเป็น i5 13500 นะฮะตัวนี้นะฮะนี่นะครับ ก็ในหน้าเว็บ ที่เป็น IT Expo ตอนนี้นะฮะก็เป็นราคาอยู่ที่ 8,690 บาทนะครับ ในหน้า Shopee เนี่ยก็จะมีอยู่ หลายราคาอยู่นะฮะมีเป็นหมื่นก็มีนะครับมี 9,000 กว่าบาทก็มีนะฮะเดี๋ยวผมเปิด Shopee ให้ดูนะครับนี่นะครับในหน้า Shopee นะฮะก็ร้านนี้ก็เป็น 9,050 บาทนะฮะ ตัวนี้ก็ 10,500 นะครับ 9,290 นะฮะในหน้า Advice ที่เป็นของ Shopee นะครับนี่ 1,181 ถ้าอย่างดูราคาใน Shopee ตอนนี้นะครับ ก็ร้านนี้ 9,050 บาทนะฮะ ร้านนี้ 9,179 นะครับ ร้านนี้ 10,500 นะฮะ ถ้าเป็นของร้านของ Advice โดยตรงนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะฮะ นี่ 10,181 บาทนะฮะ ก็ส่วนในหน้า IT Expo เนี่ยก็ 8,690 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าถูกกว่ากันค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเขาก็จะส่งฟรีนะฮะ ถ้าซื้อเกิน 5,000 ก็จะส่งฟรีนะครับ นี่ แล้วเดี๋ยวดูกันนะฮะว่าพรุ่งนี้เราจะได้รับของกันกี่โมงนะครับ หน้านี้ก็เป็น ตัวเลือกการจัดส่งนะฮะ อันนี้ก็คือรับสินค้าภายใน 1-2 วันทำการ นะครับ หรือว่า จะส่งด่วนภายในวันถัดไปนะฮะ ช่วงเวลาบ่าย 2ถึง 4 ทุ่มนะครับ ผมก็เลือกแบบนี้ไปนะฮะ โดยที่ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสำหรับจะส่งภายในกรุงเทพนะครับ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะฮะ ก็เขาอาจจะส่งขนส่งให้อย่างเป็นเคอรี่หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ รับของนะฮะใน 1-2 วันทำการนะครับ ครับของจาก Advice IT Expo ก็มาถึงแล้วนะฮะ ก็มาถึงในวันรุ่งขึ้นนะครับ ก็เวลาประมาณ 5 โมงเย็นได้นะฮะ ก็อย่างที่เขาบอกไว้นะครับ มาเขาก็มาส่งเป็นขนส่งที่เป็นแบบเหมือนเอกชนนะฮะที่เป็นแบบเหมือนรถคอกอย่างนั้นนะครับ เป็นแบบเอาท์ซอร์สนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ ก็แพ็คมาอย่างดีนะฮะ แน่นพอดีกล่องนะครับ นี่ อันนี้เป็นตัวรองข้อมือของคีย์บอร์ดนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Windows 11 นะครับ ก็มีในกล่องก็มีมาแค่นี้นะฮะ แล้วก็มันก็จะมีแฟลชไดรฟ์แล้วก็เป็นตัว คีย์นะครับ คีย์ Windows นะฮะ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็ส่งรวดเร็วทันใจนะครับ ภายในเวลาที่เขากำหนดไว้พอดีนะฮะ เขากำหนดไว้ว่าไม่เกินตั้งแต่บ่าย 2ถึง 4 ทุ่มนะครับ ก็มาถึงก็ 5 โมงเย็นนะฮะ แต่ว่าที่เขาโทรมาเนี่ยเขาโทรมาก่อนประมาณบ่าย 2นะครับ บอกว่ากำลังจะออกจากศูนย์นะฮะ ศูนย์ก็อยู่น่าจะอยู่แถวๆรังสิตหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ จากการสั่งของจาก Advice IT Expo นะฮะ ก็ได้ของราคาดีนะครับ แล้วก็ส่งรวดเร็วทันใจนะฮะ แพ็คก็แพ็คมาพอดีกล่องนะครับ เขาก็ใช้เครื่องแพ็คอย่างดีนะฮะ โอเค